ความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะยังมี การพูดคุยการนำเสนอบางส่วนที่ประชาชนอาจจะยัง ไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็เลยขออนุญาตมาแถลงความคืบหน้าให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นระบบนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้มีการลงมตินะครับเพื่อหาข้อสรุปในหลายประเด็นสำคัญครับเกี่ยวกับกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราต้องตั้งหลักแบบนี้ก่อนนะครับว่าการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนเราเรียกร้องมาโดยตลอดและก็เป็นสิ่งที่หลายพรรคนั้นเคยเห็นตรงกัน แต่ตั้งแต่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สิบแปดทับสองห้าหกแปด ออกมาเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ที่เขียนเอาไว้นะครับว่าห้ามไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็ไม่มีพรรคใดที่สามารถเสนอ กลไกสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้นะครับแล้วหากเราย้อนไปดูนะครับสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของสามพรรคที่มีการเสนอเข้ามาสู่การพิจารณาโดยรัฐสภาในวาระที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาก็จะเห็นชัดนะครับว่าในสามร่างไม่มีร่างไหนที่เสนอให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนได้ พอเป็นเช่นนี้ครับทางร่างของพรรคประชาชนเราก็พยายามนะครับที่จะออกแบบกลไกโดยยึดสองหลักการสำคัญนะครับซึ่งท้ายสุดก็เป็นร่างที่รัฐสภามีมติให้ใช้เป็นร่างหลักในการพิจารณาของชั้นคณะกรรมาธิการ หลักการที่หนึ่งที่เราพยายามจะยึดถือครับคือพยายามส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนให้ได้มากที่สุด ตราบใดที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ หลักการที่สองก็คือการป้องกันการผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าโดยสีใดสีหนึ่ง เพื่อพยายามจะ ทำให้สองหลักการนี้เป็นจริงนะครับเรามีทั้งหมดสามข้อเสนอนะครับที่ปรากฏอยู่ในภาพเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ที่เราออกแบบไว้นะครับเพื่อพยายามจะยึดสองหลักการนี้แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางคณะกรรมาธิการนะครับก็มีการลงมติกันนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสามข้อเสนอที่อยู่ในร่างของพรรคประชาชนอย่างไรขออนุญาตไล่เรียงไปทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งครับทางร่างของพรรคประชาชนได้มีการเสนอให้มีสิ่งที่เรียกว่าสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ด้วยข้อจำกัดของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับก็เลยทำให้กลไกใดๆก็ตามที่มีหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญหรือมีอำนาจในการลงมติเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถมาจากการเลือกตั้งโดยตรงได้ พอเป็นเช่นนี้ครับทางพรรคประชาชนเราจึงได้ออกแบบกลไกที่เรียกว่าสภาที่ปรึกษาการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้มีอำนาจในการร่างรัฐธรรมนูญแต่มีอำนาจในการรับฟังและก็รวบรวมความเห็นของพี่น้องประชาชน พอออกแบบไว้เช่นนี้ครับก็เลยทำให้สภาที่ปรึกษานั้นจึงเป็นกลไกเดียวในบรรดาทุกร่างที่ยังจะสามารถมาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าพอมีการลงมติท้ายสุดแล้วกรรมาธิการก็มีมติให้ตัดสภาที่ปรึกษาออกนะครับจะมีแปดเสียงของกรรมาธิการสัดส่วนพรรคประชาชนนะครับที่ยืนยันลงมติให้คงไว้นะครับแต่มีอีกยี่สิบสามเสียงนะครับที่ลงมติให้ตัดสภาที่ปรึกษาออกแล้วก็มีอีกสามเสียงที่งดออกเสียงเลยเท่ากับว่าข้อเสนอที่หนึ่งจากกรรมาธิการของพรรคประชาชนนั้นก็ แพ้มติเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการนะครับ ข้อเสนอที่สองครับ เป็นข้อเสนอจากร่างของพรรคประชาชนที่เสนอว่าให้มีการเปิดให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าคูหาเลือกตั้งเพื่อคัดกรองผู้ร่างรัฐธรรมนูญมาเบื้องต้นก่อนที่จะส่งให้รัฐสภานั้นคัดเลือกต่อไปครับ ถ้าพูดในรายละเอียดนะครับเราจะเห็นว่าร่างของพรรคประชาชนนั้นมีการเสนอให้ประชาชนเข้าคูหาเพื่อเลือกตั้งผู้ร่างมาทั้งหมดเจ็ดสิบคน โดยใช้ระบบเลือกตั้งคล้ายๆกับระบบการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อที่เราคุ้นชินกันพอประชาชนเข้าคูหาเลือกตั้งมาแล้วเจ็ดสิบคนเจ็ดสิบคนนั้นก็จะถูกส่งต่อให้รัฐสภานั้นคัดให้เหลือสามสิบห้าคนครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นการพยายามจะออกแบบกลไกเพื่อให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางเกี่ยวกับกระบวนการเลือกผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเช่นกันครับว่าพอมีการลงมติในชั้นคณะกรรมาธิการก็มีเพียงแปดเสียงที่เป็นกรรมาธิการสัดส่วนพรรคประชาชนที่ลงมติให้คงกลไกดังกล่าวไว้โดยมีอีกสิบสี่เสียงที่ลงมติให้ตัดกลไกดังกล่าวออกแล้วก็มีอีกสิบสองเสียงที่งดออกเสียงก็เลยเท่ากับว่าในข้อเสนอที่สองนี้ทางกรรมาธิการพรรคประชาชนเราก็แพ้โหวตไปเช่นกันครับ ส่วนข้อเสนอที่สามครับ เป็นข้อเสนอที่ว่า ให้รัฐสภานั้นคัดเลือกผู้ร่างโดยใช้สูตรยี่สิบหยิบหนึ่งแทนการใช้เกณฑ์เสียงข้างมาก อันนี้เป็นการพูดถึงเกณฑ์ว่าในขั้นตอนสุดท้ายที่รัฐสภาคัดเลือกผู้ร่างจะใช้เกณฑ์อะไรในการกำหนด หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินคำว่ายี่สิบหยิบหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าคืออะไรนะครับ สูตรยี่สิบหยิบหนึ่งครับเป็นการกำหนดว่าในเมื่อสมาชิกรัฐสภาคือสสกับสวมีทั้งหมดเจ็ดร้อยคนในเมื่อผู้ร่างที่ถูกกำหนดไว้มีอยู่สามสิบห้าคนพอเอาเจ็ดร้อยมาหารสามสิบห้าก็เท่ากับยี่สิบเราก็เลยกำหนดไว้ครับในร่างของเราว่าให้สมาชิกรัฐสภาที่รวมตัวกันได้ยี่สิบคนนั้นมีสิทธิ์ในการคัดเลือกผู้ร่างได้หนึ่งคน ซึ่งพอออกแบบเช่นนี้มันก็จะเป็นหลักประกันว่าคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็จะไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าสีใดสีหนึ่งและก็จะทำให้คณะผู้ร่างนั้นมีตัวแทนที่มีความหลากหลายทางความคิดที่สะท้อนความหลากหลายทางความคิดที่มีอยู่ในรัฐสภาและมีอยู่ในสังคมนะครับ ถามว่าทำไมต้องเสนอแบบนี้ทำไมสูตรยี่สิบหยิบหนึ่งถึงสำคัญก็เพราะว่าหากเราไม่ใช้สูตรยี่สิบหยิบหนึ่งแล้วไปใช้เกณฑ์เสียงข้างมาก สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราใช้เกณฑ์เสียงข้างมากคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสีใดสีหนึ่ง ที่อาจจะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีพรรคการเมืองสีหนึ่งมีสสสองร้อยคนหลังจากการเลือกตั้งครั้งถัดไป มีสวที่คิดคล้ายกันหรือว่าสีเดียวกันอีกหนึ่งร้อยหกสิบคนรวมกันเป็นสามร้อยหกสิบคนซึ่งเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา เสียงข้างมากนั้นก็อาจจะสามารถผูกขาดการคัดเลือกผู้ร่างได้อย่างเบ็ดเสร็จ เทียบกับว่าสีนั้นสามารถเลือกผู้ร่างทั้งสามสิบห้าคนได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับ ดังนั้นเลยเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับว่าอย่างน้อยในประเด็นนี้กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ครับเกือบจะมีฉันทามติเห็นด้วยกับข้อเสนอของพรรคประชาชนให้ใช้สูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง แทนเกณฑ์เสียงข้างมากนะครับจะเห็นว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอของพรรคประชาชน สิบเก้า คนซึ่งรวม แปด เสียงของพรรคประชาชนอยู่ในนั้นด้วยไม่มีใครไม่เห็นด้วยเลยแล้วก็มีงดออกเสียง สิบ คนนะครับ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปครับพอเป็นเช่นนี้ ถ้าถามความรู้สึกของผมในฐานะตัวแทนจากพรรคประชาชนนะครับก็ต้องบอกว่าผลการลงมติของกรรมาธิการในสัปดาห์ที่แล้วนั้นมีเรื่องที่ทั้งน่าผิดหวังและน่ายินดีผสมกันไป น่าผิดหวังก็เพราะว่าสองจากสามข้อเสนอของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนหรือไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอให้ประชาชนนั้นได้คัดเลือกผู้ร่างเบื้องต้นก่อนจะส่งไปให้รัฐสภาคัดเลือกนั้นแพ้เสียงข้างมากของในการลงมติของคณะกรรมาธิการ แต่เรื่องที่น่ายินดีก็คืออย่างน้อยเราสามารถผลักดัน หนึ่งจากสามข้อเสนอก็คือการใช้สูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง ได้สำเร็จ พอสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง อยู่ในร่างของคณะกรรมาธิการ เราก็สามารถรับประกันได้ครับว่าอย่างน้อยที่สุดการคัดเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภานั้นจะไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและพี่น้องประชาชนก็จะยังคงมีส่วนร่วมในการกำหนดผู้ร่างผ่านคูหาเลือกตั้งสส พูดง่ายๆคือหากพี่น้องประชาชนเลือกสสจากพรรคใดเยอะ พรรคนั้นก็จะมีโอกาส หรือว่ามีสิทธิ์ในการคัดเลือกผู้ร่างที่อาจจะมีจุดยืนใกล้เคียงกันเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญได้เยอะขึ้นตามมาเช่นกันนะครับอันนี้คือบทสรุปที่เกิดขึ้นในการลงมติของชั้นคณะกรรมาธิการเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมเข้าใจดีครับว่าหลายภาคส่วนก็อาจจะยังมีข้อกังวลอยู่นะครับ ผมเห็นว่ามีคณะกรรมาธิการท่านหนึ่งครับก็ออกมาวิจารณ์ว่าสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ยาวิเศษเสียแล้วเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการคัดกรองผู้ร่างมาเบื้องต้น แต่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชน ว่าข้อเท็จจริงนั้นก็คือคณะกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่นะครับรวมถึงกรรมาธิการที่ออกมาพูดประโยคนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้ลงมติเห็นชอบกับข้อเสนอของพรรคประชาชนที่เสนอให้ประชาชนนั้นคัดกรองผู้ร่างมาเบื้องต้นเจ็ดสิบคนก่อนส่งให้กับ ให้รัฐสภาคัดเลือกให้เหลือสามสิบห้าคน แต่นอกจากนั้นครับคณะกรรมาธิการท่านอื่นรวมถึงกรรมาธิการท่านนี้ก็ไม่ได้เสนอวิธีการอื่นที่จะป้องกันการผูกขาดได้มากกว่าสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง มิหนำซ้ำถ้าเราไปดูร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคต้นสังกัดของกรรมาธิการท่านนี้ก็จะเห็นว่าในขั้นตอนสุดท้ายที่รัฐสภาคัดเลือกผู้ร่างก็กำหนดให้ใช้เกณฑ์เสียงข้างมากซึ่งผมก็ยืนยันว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่นำไปสู่การผูกขาดมากกว่าสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนอีกประการหนึ่งครับเราก็เข้าใจดีว่าอาจจะมี ความเข้าใจจากบางภาคส่วนหรือความพยายามจะสร้างความเข้าใจในบางภาคส่วนว่าการที่กรรมาธิการเสียงข้างมากไม่เติมสสรหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอของกรรมาธิการพรรคเพื่อไทยเข้ามานั้นจะทำให้ผู้ร่างมีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลง แต่ข้อเท็จจริงไม่เป็นเช่นนั้นครับ ต้องยืนยันว่าประการแรกสสรที่กรรมาธิการจากพรรคเพื่อไทยเสนอให้เติมเข้ามานั้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แล้วถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นในการลงมติว่าจะเติมสสรตามข้อเสนอของกรรมาธิการพรรคเพื่อไทยเข้ามาหรือไม่ ไม่ได้เป็นการลงมติใดๆเลยเกี่ยวกับว่าสสรนั้นจะมีที่มาอย่างไร เป็นเพียงการลงมติตามภาพครับ ว่าผู้ร่างนั้นจะมีเป็นหนึ่งระดับคือเป็นกรรมาธิการร่างหรือเป็นสองระดับที่มีการเติมสสรเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับดังนั้นผมย้ำนะครับ ข้อเสนอจากกรรมาธิการพรรคเพื่อไทยให้เติมสสรเข้ามาที่ กรรมาธิการเสียงข้างมากมีมติไม่ได้เห็นด้วย ไม่ได้เป็นการเสนอสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และการลงมตินั้นก็ไม่ได้เป็นการลงมติเกี่ยวกับว่าสสรที่ว่านี้จะมีที่มาอย่างไรเป็นเพียงการลงมติว่าผู้ร่างจะมีหนึ่งระดับหรือสองระดับนะครับ จากนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับทางพวกเรากรรมาธิการจากพรรคประชาชนนะครับก็จะทำเต็มที่ครับในการพยายามจูงมือทุกภาคส่วนในกรรมาธิการนะครับเพื่อเดินหน้าพิจารณามาตราที่เหลืออยู่ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จโดยเร็วที่สุดนะครับโดยอย่างน้อยที่สุดครับตามไทม์ไลน์ที่เราได้ประกาศไปแล้วนะครับเราเห็นว่าการพิจารณาในชั้นของคณะกรรมาธิการนั้นควรจะเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพื่อให้ รัฐบาลนั้นเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญช่วงต้นเดือนธันวาคมก่อนที่จะถึงวันที่สิบสองธันวาคมที่จะมีการเปิดประชุมสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สอง และหากเป็นเช่นนั้นในเมื่อกฎหมายกำหนดว่าต้องรอสิบห้าวันระหว่างวาระสองกับวาระสามก็จะทำให้รัฐสภานั้นสามารถพิจารณาวาระสามนั้นเสร็จได้ทันก่อนสิ้นเดือนธันวาคม